สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ สาวไทยคืนค่ะ <laughs> ก็เย็นนี้นะคะ น้องหนุ่มก็จะพาพี่ เอฟ ซี ไปชมบรรยากาศตอนเย็นเชียงตุงนะคะ แล้วก็จะพาไปดูตลาดตอนเย็นอีกค่ะว่าคนจะเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีของขายอะไรบ้างนะคะ น้องหนุ่มก็จะพาพี่ เอฟ ซี ไปดูเนาะ ว่าตอนเย็นนี้คนจะคึกคักมากแค่ไหนนะคะ ก็โอเคค่ะ ตามน้องหนุ่มมาเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปตลาด ตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะพาพี่พี่ เอฟ ซี ดูรอบๆเอ่อตอนเย็นเนาะที่ในเมืองเชียงตุงนี้นะคะว่าเอ่อเขายังขาย ของตามถนนไหมนะคะ ข้างๆถนนไหมนะคะ เพราะว่าเขามาไม่ขายมาหนึ่งกว่าหนึ่งเดือนกว่าแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ผ่านประตูหนองผามาแล้วนะคะ โอ้ย บรรยากาศดีมากเลยเนาะท้องฟ้าสดใสแจ่มสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าวัดอะไรนะพี่พำ
หืม วัดเหนือ
<laughs> โอ้ สองคำสวยมากเลยวัดวัดพระธาตุสองคำสวยมากเลยค่ะ นี่คือวัดน้อยนอ ว้าวยามเย็นนี้นะคะ ก็คนก็จะคึกคักเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อทำงานอะไรเสร็จแล้วก็จะมาหาของกินอะไรแบบนี้นะคะโอ้นี่ขายอะไรอ่ะ นี่เราก็จะผ่านอ่ะเอ่อหอเจ้าเจ้านางนะคะ ตอนนี้เป็นโรงแรมแล้ว ตอนนี้ยังเป็นขายอยู่เลย ค่ะ วัดเจดีย์ โอ้วัดพระธาตุหลวงปู่อุ้ยสวยมาก เตใหญ่ก็คือโรงแรมใหญ่ในเชียงตุงนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นเอ่อหอเจ้าพระนะคะ โอ้สวยงามมากเลย อันนี้คือในเมืองเชียงตุง นี่พระเจ้าหลวง แล้วก็จะไปทางนี้ค่ะ เพราะว่า เอ่อกะ ตลาดตอนเย็นเนาะเรียกว่ากาดอาคาเซ่นะคะ ก็มีทางนี้ค่ะ มีทาง เอ่อเรียกว่าอะไรอะ <laughs> มีทางไปสนามบิน โอ้บ้านสวยมากเลย โอ้บ้านสวยมาก อีกหน่อยเนี่ยจะเราจะไม่ได้เห็นแล้วนะคะ เขาก็จะสร้างใหม่เรื่อยๆเนาะถ้าอีกไม่นานนี้นะคะ โอ้ตอนเย็นคึกคักมากเลยอะ นี่อันนี้ขายมาล่า นี่ก็จะใกล้ถึงหนองคำแล้วนะคะ เออร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็ขายไหมโอ้วันนี้ขายอยู่แต่ว่าน้องหนูจะไป เอ่อซื้อของที่ตลาดเนาะวันนี้ก็เลยไม่มากินนะคะ ร้านโปรดเลยร้านนี้นะคะ ร้านที่น้องหนุ่มมากินประจำเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวเดอเชียงตุงค่ะ อุ้ยสวยมาก อ๋อ อันนี้ก็คือ เอ่อเรียกว่าลอยลอยประมาณนะคะ ว้าวตอนเย็นเนี่ยคนเยอะมากเลยเนาะคึกคักมากเลยอะ นี่เขาก็จะขาย เอ่อ อะไรนะ ไม้ละห้าสิบอะเนื้อเนื้อไม้ละห้าสิบโอ้ตอนนี้ไม้ละหนึ่งหนึ่งร้อยจานแล้วเหรอ
หนึ่งร้อย
อ๋อ พี่เขาบอกว่าตอนนี้ไม้ละหนึ่งร้อยจานแล้วนะคะเมื่อก่อนนี้ไม้ละห้าสิบจานเองอะ นี่น้องข้ามดอกบัวนะคะสัญลักษณ์หนองคำก็คือน้องดอกบัว
ไม้หนึ่งร้อยจาน เนื้อยังเหมือนเดิม
เออเนื้อยังเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าไม้นี่หนึ่งร้อยจานนะคะ เอ่อหนึ่งร้อยจานนี่เป็นราคาตังไทยหนึ่งบาทนะคะ ไม้ละหนึ่งบาทค่ะ นี่รสชาติ โอ้ไม่เห็นเนาะไม่เห็นเขาขายตามถนนนะคะ อ๋อนี่ขายในซอยเนี่ยนี่นี่มาขายในซอยนี้แล้วนะคะ ตอนแรกก็จะขายตามถนนอย่างนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปขายในซอยบ้างแล้วนะคะ โอ้นี่นี่นี่ทางนี้เขาขายในซอย นี่ขายในซอยแล้วอ่ะ โอ้ขายในซอย วันก่อนเนี่ยมาหาตามถนนไม่เจอนะคะจริงๆเขาย้ายไปขายในซอยแล้ว ที่ตลาดตอนเย็นนี้นะคะขับมอเตอร์ไซค์เข้าได้ค่ะเวลาเราจะซื้อของอะไรเราก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปซื้อได้เลยนะคะ ที่เชียงตุงนี่ก็จะมีตลาดเช้าแล้วก็ตลาดเย็นนะคะอุ้ย ก็เวลาขับรถก็จะซิ่งซิ่งหน่อยค่ะที่เชียงตุงนี้ ไปเลย โอ้คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย อุ้ยองุ่นองุ่นอยากกินองุ่น <laughs> ถ้าจะเพลงน่าดู นี่ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปซื้อของไล่เลยค่ะ เซียโนก็จะเนี่ย น้องหนุ่มจะซื้อข้าวเส้นข้าวเส้นวิบนะคะ
ก็มาซื้อ
เอ่อหนึ่งซอยเนี่ยสามพันจาร์ดค่ะ โอ้ไหมคะสวยมากเลยนี่เขาก็จะชั่งกิโลแบบนี้นะคะ เอาจอยห้าขันนั่นเนอะ จอยห้าขัน เอ่อจอยก็ประมาณหกโล มีกี่ตัวใส่ ประมาณหกโลแล้วก็ห้าขัน ห้าขันก็ หกโลเอ้ยไม่ใช่หนึ่ง หกเอ้ยอะไรนะโลนึงมีหกขันอะ เอ้ยพูดไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> นี่แล้วก็จะนี่เส้นก็จะเล็กๆแบบนี้เลย ค่ะตอนนี้เราก็ซื้อข้าวเส้นแล้วนะคะก็จะไปซื้อปลาทูน้องหนุ่มอยากกินข้าวเส้นปลาทูนะคะก็เลย เอออยากกินตอนเย็นเนาะดีนะคะที่เขามีตลาดตอนเย็นด้วยนะคะถ้าไม่มีตลาดตอนเย็นเนี่ยต้องรอถึงพรุ่งนี้นะคะถึงจะไล่กินเนาะ เดี๋ยวค่อยออกมาซื้อก็ได้ผักอะซื้อผักสลัด โอ้ผักสวยมาก นี่ขายอะไรอะ โอ้ของทอด ไก่ทอด ปลา โอ้ปลานิลก็มี ไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่เนาะปลานิลอะ
เป็นแบบตู้เนาะ
เอาไปซื้อปลาทูก่อน ปลานิลก็อร่อยนะแต่ว่าไม่รู้เขาขายเท่าไหร่เนาะ
ใส่นี่คือเป็นตัวมันเนี้ยก็
อืม ตัวได้ ว้าว อุ้ยเห็ดโอ้ไม่ใช่ไม่หมังง้อไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ
นี่ปัดทั่ว
นี่ ก็จะมาซื้อปลาทูนะคะ อันนี้ขายจืดมั้งอะ เข่งในสองเหงอะอันนี้ก็สองเหงอะ สองเหงกับเกลือเนาะ นี่ก็สองเหงอะ
สองเองฮะ
โอ้อันนี้ซอบแปลงเลยอิน นี่ซอบแปลงเลยอินเนาะ
เอาถังมึงเขมันเถอะ
อันนี้สองพันห้าร้อยจาร์ดนะคะแล้วก็อันนี้สองพันจาร์ด
ขายชื่อเนี่ยบัตร หืม
เข่งในสองเหงว่าอันนี้สองเหงฮาวอะ
ได้ขายอ่ะ
อันนี้ซอบแปลงเลยอินเนาะ
อันนี้เปียงนี่เป็นหงอ
อันนี้ปัด
ถ้าโอ้ถ้าตัวหงงอหัวเสือ
อันนี้หัวเสืออันนี้หงอ
โอ้วางเนี่ย
อ๋อถ้าหัวงอนี่สองพันห้าร้อยจาร์ดนะคะ
อ๋อโซ่ผู้ฉีดประมาณ
โอ้นี่ค่ะเอาไปอีกนิดนึง ไปซื้อร้านไตก่อนแหละอุ้ยวุกวุกเนาะวุกอะ เอาสองมัด โอ้ มัดละห้าร้อยจาร์ดนะคะทุกคน สองมัดก็ สองมัดหนึ่งพันจาร์ด
นี่
ตลาดตอนเย็นนะคะก็จะคึกคักประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปแล้วโอ้นี่ก็มีเนื้อไก่ ไปซื้อข้าวไป
ตัวจะให้ขึ้น
แก้วมังกร นี่ถ้าซื้อของก็จอดแล้วก็ซื้อเลย ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้นะคะน้องหนุ่มก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะเอ่อที่อ่าเขาขายของ ตามถนนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะขายอ่าตามถนนใหญ่นะคะแต่ตอนนี้ ไม่ขายแล้วเนาะเขาก็เลยย้ายเข้าไปขายในซอยนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ไกลมากนะติดถนนใหญ่อยู่ค่ะแต่ว่าจะเป็นในซอยนิดนึงนะคะ ที่เชียงตุงตอนนี้เขาไม่ขายของตามถนนใหญ่แล้วค่ะเขาก็ย้ายไปขายในซอยนิดนึงนั่นเองนะคะไม่ไกลค่ะ ก็อยู่ที่ถนนใหญ่ก็มองไปก็เห็นแล้ว <laughs> ก็ตอนนี้นะคะมาถึงบ้านแล้วเนาะนี่ ปลาทูนะคะ ก็ เอ่อปลาทูหัวงอนเนี่ยจะอร่อยกว่าปลาทู หัวซืออะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ปลาทูที่เชียงตุงนี่ก็ก็นำมาจากประเทศไทยนะคะที่มาขายในเชียงตุงเนาะ ที่เชียงตุงเนี่ย ส่วนมากอ่ะเป็นของไทยๆทั้งนั้นเลยนะคะที่มาขายในเชียงตุงเนาะนำเข้ามาจากประเทศไทยทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าเชียงตุงเนี่ยใกล้ไซแลนด์ค่ะใกล้ แม่สายนะคะใกล้ประเทศไทยค่ะ ที่พม่าก็มีอยู่นะคะปลาทูเนาะแต่ว่าที่เชียงตุงเนี่ยไกลจากไกลที่ทะเลพม่ามากๆเลยนะคะ ถ้าของที่ประเทศไทยเนาะมาขายที่เชียงตุงเนี่ยเพราะว่าเออใกล้ใกล้เชียงตุงนะคะก็เลยของเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศไทยเยอะๆเลยนะคะ ของที่คนเชียงตุงไซส์ของเชียงตุงกินนะคะ เป็นของที่นำเข้ามาจากประเทศไทยทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ ตัวเล็กนะคะตัวเล็กเนี่ยประมาณราคาเนาะประมาณ สองพันห้าร้อย จาร์ดนะคะ สองพันห้าร้อย จาร์ดก็เป็นตังไทยยี่สิบห้าบาทค่ะแล้วก็ ตัวใหญ่เนี่ย สามพัน จาร์ดนะคะเป็นตัง ไทยสามสิบ เอ่อสามสิบบาทนั่นเองนะคะทุกคน นี่ปลาทูนำเข้ามาจากอ่าประเทศไทยนะคะ <laughs> ก็วันนี้เนาะน้องหนุ่มก็ไปถ่ายบรรยากาศให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะในเมืองเชียงตุงตอนเย็นนะคะคนก็จะคึกคักมากคนจะคึกคักมากเลยนะคะเพราะว่าตอนเย็นแล้วเนาะคนคนเขาก็ทำงานอะไรเลิกงานเสร็จแล้วเนาะเขาก็มาหาของกิน ที่อ่าของกินที่ขายตอนเย็นนะคะแล้วก็มาเข้าตลาดตอนเย็นเนาะ ถ้าเอ่ออยากกินของ ตอนเย็นนะคะก็ไปเข้าตลาดตอนเย็นได้เลยค่ะเพราะว่าที่เชียงตุงนี้นะคะก็จะมีตลาดเช้าตลาดเย็นค่ะตลาดเช้าเนี่ยก็จะมีตลาดที่ตลาดใหญ่เชียงตุงนะคะที่น้องหนุ่มไปซื้อที่ของในตลาดนี้เนาะเป็นตลาดอาคาเซนะคะตลาดตอนเย็นนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่ตลาดตอนเย็นนี้เนาะเขาจะไม่ค่อยเลือนเข้านะคะเขาจะขับมอเตอร์ไซค์เข้าเลยค่ะขับมอเตอร์ไซค์เข้าไล่ขับรถเก๋งเข้าไล่เลยนะคะ แล้วเวลาเราซื้อของก็แม่ค้าเขาก็จะมายื่นให้เราถึงที่เรานั่งมอเตอร์ไซค์ซื้อก็ได้นะคะแม่ค้าเขาก็จะมายื่นให้เรานั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องหนูก็จะขอตัวลาไปแล้วเนาะถ้าพี่ เอฟ ซี มาเชียงตุงก็มา เข้าตลาดตอนเย็นไล่เลยนะคะมีของกินอะไรมากมายเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ